มาดูใน เรื่องสุดท้ายของผู้รับประโยชน์กัน นะครับ ผู้รับประโยชน์เนี่ย ถ้าเสียชีวิต หมายถึงผู้รับประโยชน์คนใหม่นะครับถ้าเราติดตามสตอรี่ผมดีๆเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยเราจะเห็นเรื่องราวของผู้รับประโยชน์มาเรื่อยๆเลย ถ้าผู้รับประโยชน์เสียชีวิตนะครับ ถ้าผู้รับประโยชน์นั้นนะครับคนใหม่นะครับ ยังไม่ได้แจ้งมาที่บริษัทประกันภัยนะฮะถ้าเขาตายก่อนนะครับ ถ้าเขาตายก่อน สิทธิ์ในการเรียกร้องหรือค่าชดเชยสินไหมหรือเงินต่างๆเนี่ยก็ทายาทก็ยังไม่สามารถเรียกร้องแทนได้ครับ นะตรงกันข้ามครับถ้าเกิดว่าผู้รับประโยชน์คนใหม่เนี่ย ได้แจ้งความประสงค์ไปยังบริษัทประกันภัยแล้วนะครับและเกิดเขาเสียชีวิตนะฮะ ทายาท ของเขาเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนและเงินจากบริษัทประกันภัยได้ครับ เห็นไหมครับ กุญแจสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ ผู้รับประโยชน์คนใหม่เนี่ย แจ้งไปยังบริษัทประกันภัยหรือยัง นะ การแจ้งนั้นนะครับ ต้องทำเป็นหนังสือนะครับต้องทำเป็นหนังสือนะคุณอาจจะบอกกล่าวโดยวาจาก่อนก็ได้นะฮะแต่คุณต้องทำหนังสือแจ้งทำเป็นจดหมายนี่แหละครับนะฮะทำเป็นจดหมายนี่แหละนะครับ อ่าแล้วก็แจ้งไปทางบอกให้ทางบริษัทประกันภัยรู้ครับ ว่าคุณเป็นผู้รับประโยชน์คนใหม่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่แจ้งหรือไม่แจ้งนะครับ ถ้าเป็นผู้รับประโยชน์แต่ยังไม่แจ้งนะครับตาย สิทธิในการเรียกร้องในหน้าที่ในการเรียกร้องต่างเนี่ยก็ยังไม่ตกไปถึงบุตรหรือ ทายาทโดยธรรมนะครับเพราะฉะนั้นทายาทต่างๆก็ยังไม่มีสิทธิ์ไปเรียกไปขอเงินได้ แต่ถ้าเกิดแจ้งแล้วนะครับเรียบร้อยครับ ทำหนังสือแจ้งบริษัทประกันแล้วจบละ นะต่อไปนี้ถ้าผู้รับประโยชน์เสียชีวิตนะครับ ทายาทโดยธรรมเนี่ยนะครับหรือคนที่เป็นทายาทเราเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้รับเงินค่าสินไหมทดแทนและเงิน จากบริษัทประกันได้ครับ นั่นนี่เป็น เรื่องเกี่ยวกับผู้รับประโยชน์ซึ่งจบแล้วนะครับผมลงรายละเอียดจบแล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับผมจะพูดอย่างสั้นๆนะครับในแต่ละหัวข้อเลยนะฮะ อาจจะคลิปในแต่ละคลิปเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่นานนะแต่สรุปให้เป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนี่แหละนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปผมจะพูดถึงคำว่าส่วนได้เสีย นะซึ่งเป็นศัพท์ทางกฎหมายแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะ digest นะครับและ arrange นะครับให้คือย่อยแล้วก็เรียบเรียงใหม่ให้เป็นคำที่ชาวบ้านพวกเราเนี่ยเข้าใจ บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าใจเลยนะเป็นศัพท์ทั่วๆไปที่เราเข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของส่วนได้เสียเนี่ยจะพูดในตอนต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดจบแล้วเรื่องของผู้รับประโยชน์นะครับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับช่วยกันแชร์ต่อๆใน TikTok ใน Face ใน ไลน์ นะครับใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วใครมีคำถามก็ ฝากคำถามไปได้นะครับพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียกร้องสินไหมการเคลมสินไหมต่างๆนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็จะเป็นอู่รถหรือจะเป็นผู้เอาประกันหรือผู้เสียประโยชน์นะครับผู้เสียได้เสียอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทักเข้ามาได้เลยครับสำหรับ คำถามหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับยินดีตอบคำถามทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปต่อไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของส่วนได้เสีย นะครับจากนั้นก็จะลงลึกรายละเอียด ในเรื่องของการประกันวินาศภัยการประกันอุบัติเหตุการประกันชีวิตต่างๆนะในเรื่องของประกันชีวิตเนี่ยหรือประกันอุบัติเหตุหรือประกันภัยเนี่ยท่านจะเข้าใจเลยตั้งแต่ต้นถ้าเกิดท่านติดตามผมนะครับตั้งแต่ใน TikTok Face ไลน์ กลุ่มหรือเพจหรือ YouTube นะครับช่วยกันแชร์ต่อๆด้วยนะครับท่านที่ติดตามเนี่ยก็จะรู้เรื่องราวต่างๆอย่างละเอียดเลย นะจากที่ไม่มีความรู้เลยก็จะเข้าใจหมดเลยนะครับเพราะนั้นฝากช่วยแชร์ต่อๆแล้วก็ใครมีคำถามก็ฝากคำถาม ส่งคำถามมาได้เลยครับ